อู้รถรอ แม่ รอจัดรอจัด อูอินตาน โอ้โห เอาสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ตอนเดียว รอครับรอ นี่ครับ คลิปนี้อยู่กับเจ้า SK 135ครับ เจ้าตูดหม้อครับโอ้โหเปิดฝากระโปรงขุดเลย สวัสดีไปยังทีมงานครับโซนลำดวน <laughs> จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ อยู่ใต้สายไฟฟ้าแรงสูงเลยครับนี่ สวัสดีไปยังทีมงานครับ คุ้นๆครับคันนี้เจ้าตนเดียวกันนี้คุ้นๆมากเลย เอาดูการทำงานของเขาหน่อยครับ รุ่นนี้หนักพอๆกับ140เลยนะครับ หนักพอกัน ไป โอ้มีรถมาครับเอ๊ะมันคุ้นๆรถคันนี้ รถเสียหมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ ดูกระบะครับ ฝุ่นเต็มๆ <laughs> โอ้ย อ้าวยังไงนะ คันนู้นตักใส่ ยังไม่เต็มตักใส่คันนี้ก่อนเอ๊ะมันยังไงเนี่ยไม่มีคนขับแบคโฮหรือเปล่าเนี่ยฮะ ดินด่วนต้องไปขับให้แล้วมั้งนี่ ฮะ อ๋อ อันนี้ทีมงานโอ้ยบัตร เสียชายป่ะ ฮะ ทีมงานระ ฮะ สยามรัฐ สยามรัฐ135 SR กายเจริญเอง กายเจริญนะ โอ้ โอ้ระบบดีอยู่ครับคันนี้ ตักไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4BD ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะอยู่กับ เอ๊ะ 4BD หรือ 4BG นะ ไม่แน่ใจ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย 4BG หรือเปล่า น่าจะ 4BG ครับ รถหล่อมาอีกคันแล้วครับ รุ่นนี้ใช้ดีหรือไม่ดีก็ใครที่เคยใช้คอมเมนต์มาหน่อยนะพี่น้องนะ โอ้รถหล่อครับโรโบคอป นี่ โรโบคอป มา อู้รถใหม่ครับ สวัสดีครับ ทำไมคันนั้นไม่ตักใส่อ่ะ ทำไมคันนั้นไม่ตักใส่อ่ะ
ไว้ทำเททำครับ
อ๋อจะเททำคัน โอ้เอาโอเคลูกเป๊ะจัดไป โรโบคอปสุดหล่อ ว้า ฝุ่นตลบอบอวนเลย อันนี้สระอุย น้องยางไง
เดบ้านสวาย
สวายบ่อ๋อสวายบ่ โอ้ยคันนั้นจะ ถอยเทคูสะครับ อันนี้งานนอก บ้านสวายอู้เพื่อนผมเยอะอยู่นะสมัยเรียนสุรพิน นามสกุลจารัตเยอะอยู่บ้านสวายนะ โซนลำดวนนี่นามสกุลจารัตจะเยอะที่สุดแต่ว่า เราก็ไม่รู้จักเขานะแต่ก็นามสกุลเดียวกันครับ แต่เราก็ไม่รู้จักเขาครับ <laughs> จารัตเยอะจริงๆครับ อำเภอลำดวน ไม่ถือว่าเร็วครับถือว่าไปเรื่อยๆครับ โซนนี้รถดำเหลือที่ละ100ครับ เหลือไม่เยอะนะครับ อาจจะมี110 120ก็ มีบ้างครับ โรบคอป 6HK หรือเปล่า เคซิบัตไทยแลนด์ สวัสดีครับ โอ้ไหนเขาฟังเสียงโหดๆหน่อยดิ CHK ป่ะ โอ้210ครับ ไป นี่ โอ้หอดีว่ะคันนี้ เฮีย เดี๋ยวมีที่เด็ดอีกครับ โอ้ นี่ครับสระ อีกลูกหนึ่งนะครับอู้ขุดตื้นแท้ เดี๋ยวก็กลบแค่นี้ นี่ครับมาแล้วครับพี่ร็อกครับสุดหล่อ แม่ผมชอบครับคันนี้ หล่อมากหล่อมาก เอาจอดแล้วเหรอ เฮ้ย มาใส่ดินมาใส่ดิน เอา โอ้ยจอดซะแล้วครับ จอดเสย มาอีกคันแล้วครับอู้เสียงเทอร์โบมาแต่ไกลเลยครับคันนี้ โอ้ไม่กล้าครับ สุดหล่อ มาใส่ดินเร็ว หรือว่าจอดแล้ว โอ้รถใหม่เลยครับคันนี้ พอยังพอยัง เอาใส่ดินแล้ว โอ้โห จอดแล้วครับ โอ้ยัง แต่พี่ร็อกจอด โอ้รถใหม่เลยครับ อูไหนเนี่ย จ้อย โอ้ มาถึงสามชาใส่เลยครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้เครื่องเท่าไหร่เนี่ย
210ครับ
รหัสอะไร
84ครับ
84โอ้เกาะโบเหรอ อูไหนนี่
เพื่อนทำให้ครับ
อ๋อเพื่อนทำให้ไหนเขาฟังเสียงหน่อยครับ โอ้ นี่ โอ้ เพื่อนทำให้ครับ กองเลดซะด้วยครับ นี่เจ้านมเย็นต้องเกาะโบแล้วแหละนะ เอา เดี๋ยวฟาดหน่อยลูกเป้ฟาดหน่อย <laughs> ไอพี่ร็อกจอดทำไมอ่ะน้ำมันหมดหรือเปล่า นี่โรโบคอปมาแล้ว เทใกล้ๆครับปากบ่อ ไป ติ๊กเกอร์หมด ติ๊กเกอร์หมด <laughs> เดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวเอาให้ครับอู้หมดไวมากครับ ไปบางทีมก็ขอทีละ10ทีละ5 100แผ่นแป๊บเดียวหมดครับ เดี๋ยวกำลังทำอยู่ จอดแล้วครับ อ๋อไปเทตรงนี้ ปากบ่อ ไปได้ครับ นี่ เครื่องตัวนี้แรงอยู่นะครับ210นะครับแค่4สูบเท่านั้นเอง นะครับในรหัส 4HK ฝุ่นตลบเลย ไปดูพี่ร็อกหน่อย นี่ โอ้ไอเสาตัวนี้น่าจะมาจากสุรินทร์นะ ยิงมาจากสุรินทร์เลยเนี่ย เสาไฟฟ้าแรงสูง นี่พี่ร็อกสุดหล่อครับ วัด <laughs> ไอ้รถเสียยานะครับในหน้าครับ สมัยวิ่งกับ เสียตี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ